สิพามาเบิ่งไดโนเสาร์พันธุ์จิ๋วแย้ แย้ได้ยินข่าวว่ามีแย้ยักษ์สามารถขี่ได้ ก็เลยสิมาพิสูจน์ มาเข้าเวรโรงเรียนแล้วชาวบ้านเพิ่นว่ามีไอ้แย้สองตัวขี่ได้ ไปพิสูจน์กันครับ นกฮูก นกฮูกเห็นแย้ใหญ่ไหม เห็นแย้ยักษ์ไหม ตามหาแย้ยักษ์ครับ โอ้ นี่เหรอแย้ยักษ์ลูก โอ้ ขี่ได้ด้วย ว้าว แย้ตัวใหญ่มาก ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนลูก เห็นว่ามีแย้สองตัว ไปหา ไปหาแล้วลูก สาธุก่อน เอ้า นี่เหรอ อู้ แย้ใหญ่จริงๆ ด้วย แย้มีสองตัว ขี่ได้เลยเหรอ อู้ นี่เองแย้